มาถึงสาวน้อยคนนี้กันบ้าง บอกเลยว่าน้ำเสียงไม่ธรรมดาเลย ถ้าไม่เชื่อไปพบกับเธอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพิงกี้ค่ะ อายุ เก้า ปี มาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
รอนานไหมลูก
นานค่ะ
แล้วทำไมถึงชอบร้องเพลงอะลูก
เพลงมันไพเราะค่ะ แล้วทางบ้านก็ชอบร้อง หนูก็เลยชอบร้องด้วยค่ะ
อ๋อชอบกันทั้งบ้านเลย
ชัดเจนดี
แล้วมีใครสอนให้หนูร้องเพลงไหมลูก
คุณครูพี่ชายพ่อแล้วก็แม่ค่ะ
โอ้ช่วยลุมกันสอนเลย
ค่ะ
แล้วพ่อร้องเพลงเพราะไหม
เพราะค่ะ ที่หนูชอบร้องเพลงเพราะว่าคุณพ่อชอบเล่นดนตรีมากเลยค่ะ คุณพ่อของหนูชอบร้องเพลงมาตั้งนานแล้วค่ะ ถึงตอนนี้เขาจะไม่ได้เป็นนักร้อง แต่พ่อก็ไม่เคยทิ้งความฝันเรื่องการเป็นนักร้องเลยค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังพยายามสร้างวงดนตรีอยู่ค่ะ เอาไว้เป็นอาชีพเสริมหลังจากการทำงานช่างเสร็จค่ะ หนูก็มีคุณพ่อเป็นแบบอย่างค่ะ เพราะคุณพ่อมุ่งมั่นและแน่วแน่ค่ะ แล้วที่บ้านของหนูก็ชอบร้องเพลงกันทั้งบ้านเลยค่ะ ที่บ้านหนูมีกิจกรรมด้วยกันนะ หนูก็จะร้องเพลงคุณพ่อก็จะดีดกีตาร์ค่ะ แล้ววันนี้หนูจะทำให้ครอบครัวของหนูได้ภูมิใจค่ะ หนูจะเอาสามผ่านค่ะ
วันนี้ถ้าได้สามผ่านอยากได้อะไรลูก
อยากให้พี่กับพ่อมาโชว์ร้องเพลงบนเวทีด้วยค่ะ
น่านไง ดังคนเดียวไม่พอดึงมาดังทั้งบ้านเลย วันนี้พิงกี้จะร้องเพลงอะไรลูก
ทวงรักฝากลมของพี่ใบเฟิร์นไมค์ทองคำค่ะ จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า แต่วาสนาของเราช่างมืดด
เสียงดีนะ
แน่นดีนะ
ำ มองนภาฝนฟ้าพรำ เมื่อเย็นยำสนธยา เดือนเคียงคู่กับดาวช่างงามนัก
น่าตัดคำเป็นด้วยนะ
แต่คนที่รักไม่คืนมาคู่นา ลมหนาวโชยพัดแผ่วมา เยือกเย็นพาน้ำตาเอ่อท่วมใจ โอ้ ความรัก ยากนักจะห้ามใจได้
เนอะเก่งว่ะเด็กคนนี้
ลมหนาวโชยยิ่งหวั่นไหว บาดดวงใจ เหมือนใครมากรีดสวง เดือนยังอยู่คู่ฟ้าอีกนาน แต่ความรักนั้น นับวันยิ่งน่าเป็นห่
ดูสิ
วง
<laughs> เอาเรื่อง
ลมจ้า บอกคนหลอกลวง ว่า ข้าทวง สัญญามากับลม
สาวโคราชแหบใสนะแหบแต่ใส
อืม
และร้องฉลาดร้องด้วยเมื่อกี้ท่อนต้นๆนะคุณสู่ร้องแอ้เลยเพราะว่าหนูพยายามตัดคำบางคำที่มันมันเอื้อนไม่ได้แล้วหนูหนูตัดน่ะพี่สุชื่นชอบเลยผมว่าลำเอียงเห็นคนโคราชบ้านเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เด็กก็เก่ง <laughs> ไม่เกี่ยวเด็กเก่ง
ไม่เกี่ยวนะ ลุงโน้ตคนคนป่าโมกลุงโน้ตยังชอบเลย แม่เล็กพริกขี้หนูดีมากเลยอ่ะลุงโน้ตชอบมากๆเลยลูกดีแล้วมาถูกทางแล้วลูกโชคดีลูก
ขอบคุณค่ะ
เสียงน่ารัก ตัวคนก็น่ารัก
ค่ะ
ร้องเพลงเก่งลูก ลูกเอื้อน โอ้โห ทำได้ดีมากเลยนะ ขยี้ได้ดีมากเลยลูก ร้องแล้วสรุปคือทุกอย่างมันลงตัว ไพเราะและมีเสน่ห์ แต่ยังไม่พอ อยากจะฝากเป็นการบ้านนิดนึงลูก อยากให้หนูบำรุงดูแลตัวเองให้โตสมวัยมากกว่านี้หน่อยลูก ดูเหมือนจะตัวเล็กไปนิดนึง เหมือนถ้าเพิ่มพลังได้มากกว่านี้มันจะอิ่ม และมันจะสมบูรณ์มากกว่านี้ลูก นะคะ เก่งมากลูก <laughs> แฟนคลับ
คือ
แฟนคลับ
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ <laughs> ร้องเก่งจังเลยลูก เรื่องการออกเสียงเนี่ยน่าทึ่งที่สุด ตัวเล็กๆ แต่สามารถออกเสียงให้มันคมได้ แล้วก็เป็นธรรมชาติ ทำถูกต้องหมดแล้วนะลูก ตอนนี้ไม่ห่วงเสียงก็เลยมาห่วงทรงคน <laughs> ทำยังไงถึงจะโต กินนมหลายๆเด้อ
ค่ะ
เรื่องการร้องเพลงไม่ห่วงลูก ร้องเก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นชมครับ
พร้อมกันเลยครับ ผ่านครับ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆเลยครับ เชิญครับ คุณพี่คุณพ่อ
จริงด้วย
อ่ะปรบมือต้อนรับคุณพ่อแล้วก็คุณพี่ชายด้วยนะคร
อ๋อ
หน้าเหมือนั
บ
อ๋อพี่ก็
กันหมดเลย
อ่าคุณพ่อยืนทางนู้นเลย
ตัวใหญ่เลย
เขาตัวเล็กเขาตัวเล็กอยู่คนเดียว
หน้าเหมือนกันหมดเลย
เออเป็นไง เหมือนกันเลยนะ
อืม
เออสีหลอกสีขยายด้วยนะฮะ เออเอาคุณพ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีครับท่านอาจารย์สลานะครับอาจารย์สุนารีครับแล้วก็ป๋าโนตครับผมแล้วก็แขกผู้มีเกียรติในห้องส่งทุกท่านครับผม
ครับ
อ่า อ่าคนนี้คนนี้ด้วยพี่ชาย
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อน้องผู้กันครับ อายุ สิบสอง ปีครับ
อือฮะ
อืมนะครับผมอ้าวเดี๋ยววันนี้เห็นบอกว่ามีเพลงมาโชว์ด้วยใช่ไหมลูกเพลงอะไรคะลูก
ไปถอนคำสาบานค่ะ
อ๋อนะคุณพ่อจะเป็นคนเล่นดนตรีใช่ไหม
อืม สามคนร้อง
แล้วก็หนูกับพี่จะร้องนะอ่ะพร้อมนะอุปกรณ์เชิญเลยครับ
กีตาร์ครับ ครับผม
เอาละครับ พร้อมนะฮะครอบครัวนี้นะฮะอ่ะถ้าพร้อมแล้วโชว์พิเศษจากครอบครัวนี้ครับเชิญครับ
มื้อเช้าบ้านเฮาสิมีงาน งานสู่ขวัญกินดองแฟนลา คนเจ้าแพงปานตา สิแต่งงานแล้ว
ให้เจ้าลืมเขาเด้อน้องสาว บ้านเจ้าบ่าวเขากลางเต้นแล้ว คนถือกสองแซวแซวเลยโทรมา บอก เฮามันถูกบ่พี่ เขาจังย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทให้เขาท้อใด บ่เป็นผล น้องบ่ดีมองได้ เขาจังบ่รู้ตนจังก้าวข้ามหัวใจคนจริงใจ
ให้เหตุใจสาลาคมตานอนให้หลับ อย่าคิดหอดภาพเขาจับ พาขวัญ ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ ให้เขาได้เฟียได้ฟัน กันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา มื้อเช้าตอนเขานั้นป้อนไข่ฝากไอไปซิมหูเจ้าบ่าวซอยบอกเขาเบาเบาไปถอนคำสาบาน
ให้เหตุใจสาลาคมตานอนให้หลับ อย่าขึ้นหอดภาพเขาจำภาควัน ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ ให้เขาได้เฟียได้ฟัน กันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา มือเศร้าตอนเขานั้นป้อนไข่ ฝากไอไปซิมหูเจ้าเบาซอยบอกเขาเบาเบาไปถอนคำสา บาน ซอยบอกเขาเบาเบา ไปถอนคำสา บาน
โอ้โห ประทับใจ มันแตะใจมากๆ
อืมอืม
เสียงที่สอดประสานกันระหว่างพี่กับน้องเหมือนส่งกับรับ มันเข้าไปถึงแบบ
รับส่งกันเนาะ
รับส่งกันได้ น่ารักมากลูก จากใจจริงๆนะ ปรบมืออีกสักครั้งครับ
ให้เขาได้เฟียได้ฟัน กันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา
แม้บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดไปเลย สมกับเป็นครอบครัวนักดนตรีจริงๆ ไพเราะจับใจสุดๆ ยกนิ้วให้เลยค่ะ